สวัสดีสวีดัตนะครับสวัสดีท่านผู้ เอฟ ซี ทั้งหลาย สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับมาให้ชม ทรงครุฑปีกแข็งนะครับทรงครุฑปีกแข็ง ในจุดที่ว่า <coughs> ปางสมาธิปางสมาธินะครับ ทรงครุฑปีกแข็งนะครับ อืม แล้วก็บัวเป็นแหลมๆด้วยนะบัวเป็นแหลมๆ นะนี่คือลักษณะของ ทรงครุฑปีกแข็งนะครับ ของแท้จะต้องปลายปีกแหลมๆนะครับ ในท่าลักษณะแบบนี้เนื้อมวลสารก็ดูเอาเองนะครับ เนื้อมวลสารก็ดูเอาต้องเป็นแบบนี้ จุดเด่นก็คือดูที่ว่า ปลายปีกจะต้องออกแหลมๆอย่างนี้นะครับคมชัดแบบนี้ สำหรับพิมพ์เนี่ยเขาจะมีความคมมากเขาบอกมีความคมมาก คนอื่นๆเขาเขาก็มีอยู่ นะทรงแบบนี้ก็จะเป็นครุฑปีกแข็งแล้วก็มีความคมมากสำหรับด้านหน้านะครับ มหาอำนาจดีครับมหาอำนาจดีนะสำหรับทรงครุฑเนี่ยครับ มหาอำนาจดี เรียกเงินเรียกทรัพย์เนี่ยดีเพราะว่าครุฑเขาก็เรียกเงินเรียกทองแล้วอย่างกับหน้าธนาคารทั้งหลายเนี่ยเขาจะใช้ครุฑในการเลือกสตังค์ เรียกสตังค์เข้ามาหาที่ธนาคารเขานะครับ นะ นะครุฑปีกแข็งนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ผิวพรรณเป็นเช่นนี้ ของแท้จะต้องปลายปีกแหลมเปียบคมกิ๊บอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหน้ามาดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลังของ ทรงครุฑปีกแข็งครับเนี่ย ทุกอย่างเลยที่ผมเอามาให้ชมเนี่ยนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยของหลวงพ่อปานนะนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาก็ดีนกก็ดีหรือว่าไก่หางพวงก็ดีนะครับ ก็ผิวพรรณพระก็จะเป็นเช่นนี้หมดเลยผิวพรรณ ลักษณะทางกายภาพหรือว่าผิวพรรณของของพระที่เรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลย ดูของจริงของดีดีกว่าฟังการบรรยาย ของไม่แท้พูดไปมั่วตัวเงี้ยมันก็ มันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับไม่เห็นของ ถ้าเราเห็นของแท้ของจริงเนี่ยเราก็จำไปได้ จำไม่พอนะแคปหน้าจอไปได้อีกเห็นไหมครับเนี่ยคือ ทรงครุฑปีกแข็งของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพุทธคุณทางด้าน อำนาจหรือว่ามหาอำนาจนะครับ เอฟ ซี ดูแล้ว ก็เอาไปหา ตามตลาดได้นะครับขอให้ เอฟ ซี ผมโชคดีครับสวัสดีครับ